สวัสดีค่ะ สวัสดีเจ้าของคลิปนะคะ วันนี้แม่หมอฟางมากับการเปลี่ยนแปลงเนาะ การเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นกับเพื่อนๆในเดือนพฤษภาคม เป็นภาพรวมภายในเดือนนั้นเลย การเปลี่ยนแปลงทั้งภายในแล้วก็ภายนอกนะคะ จิตใจ จิตวิญญาณ การกระทำ การ action นะคะ ว่าจะไปในทิศทางใด คุณมี vibration แบบเนี้ย ระดับพลังงานแบบเนี้ย คุณจะดึงดูดสิ่งใดเข้ามา หรือมันมีการเปลี่ยนแปลงอะไรที่คุณพร้อม ที่จะรับมือ ในสิ่งต่างๆที่มันกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ หรือความท้าทายใด ประมาณนี้เนาะ เอาดูเป็น guideline ดูคร่าวๆ ดูไว้เป็นแนวทางลู่ทางก็ได้ ถ้าใช่ถ้าตรงทั้งหมดก็รับรู้ไว้ รับรู้รับฟังนะคะ อยู่ที่เพื่อนๆจะใช้ วิจารณญาณในการรับฟังนะคะ แม่หมอฟางขอให้พี่ไพ่เนาะสำหรับนี้ในการเช็คพลังงานตัวตนของเพื่อนๆนะคะ ขออนุญาตครูครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ Higher Self ที่ปกปักรักษาเจ้าของคลิปค่ะ ขอเช็คพลังงานของเจ้าของคลิปที่เข้ามารับชมรับฟังตัวตนของเพื่อนๆนะคะ ขอเปิดสำรับนี้ 5 ใบ Move on นะ ก้าวต่อไปนะคะ เข้าสังคม พิชิต เฉลียวฉลาด โอ้โห ฉับไวใต้สำรับเป็นชัยชนะ ไม่ธรรมดาแล้วล่ะ เจ้าของคลิป แค่นี้ก็พอแล้วไหม นะ ขออนุญาตครูครูบาอาจารย์ของเจ้าของคลิปค่ะ Move on จริงๆ ก้าวต่อ Move on <coughs> Move on มากๆเลย มีการเปลี่ยนแปลงชีวิตอย่างรวดเร็ว แล้วคุณก็ค้นพบแล้วว่าเส้นทางที่คุณจะไปเหมือนมองเห็น ปลายอุโมงค์เขาเรียกว่าปลายอุโมงค์จากเส้นทางที่คุณกำลังจะไปนะคะ มีเสียงดังนิดนึงนะคะ ไม่รู้ว่าแทรกเข้ามาหรือเปล่า หรือว่า ไม่ตัดเสียงรบกวนหรือเปล่านะคะ ต้องขออภัยนิดนึงนะคะ ต้องขออภัยมากๆเลยล่ะ ขออภัยมาณที่นี้เนาะ เป็นพลังงานของคุณที่ ไปข้างหน้าแล้ว อะไรที่มันไม่ได้เป็นประโยชน์หรือองค์ความรู้เดิม ความท้าทาย ความรู้สึก สิ่งต่างๆ สภาวะการเงินที่ไม่ ได้ทำให้ชีวิตเกิดความมั่นคงในอนาคต คุณก็มีการปรับเปลี่ยนกลยุทธ์วิธีการ คุณมีการ จัดการการกระทำจัดการกับความรู้สึกของตัวเอง จัดการกับสภาวะการเงิน วางตัวเป็นอยู่ในสังคมอะไรเงี้ย คุณ คุณมองว่าคุณ success แล้วอะคุณสำเร็จแล้วในการเดินทางในการใช้ชีวิตในการไปข้างหน้าเนี่ยคือพลังงานของเพื่อนเท่านี้เลยเนาะแค่นี้ก็บอกได้เลยว่า สิ่งที่คุณจะได้รับและการเปลี่ยนแปลงในชีวิตมีแต่บวกกับบวกค่ะ มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตไม่ว่าจะเป็นผู้คนเนาะต่อให้แม่หมอฟางยังไม่ได้เปิดเนาะขอพูดก่อนเลยแล้วกัน ว่าระดับพลังงานอย่างนี้นี่แหละ powerful มากเนาะจะดึงดูดแต่ความ abundance ความอุดมสมบูรณ์ ร่างกายจิตใจจิตวิญญาณเนี่ย เนาะร่างกายแข็งแรงจิตวิญญาณ มีไฟมี passion เนาะ จะทำออกมาอย่างเต็มอกเต็มใจผลตอบรับที่ได้มันมากมายมหาศาล นี่คือสิ่งที่ไกด์บอกก่อนนะคะแล้วมาดูกันว่า แล้วเดี๋ยวเรามาปิดท้ายกันด้วยไพ่ โอ้ว้าว ตกเคียวนะ สำหรับนี้เนาะเดี๋ยวเราค่อยมาคุยกัน นะคะ ขอพี่ไพ่สำหรับนี้นะคะในการบอกว่าการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นกับเพื่อนๆในเดือนพฤษภาคมนี้ คือเรื่องใดคะ สองถ้วย The High Priestess The Hierophant The Star นะคะชัยชนะ มาครองในพลังงานของเดือนพฤษภาคม ประสบผลสำเร็จอ่ะ นี่เด็กถือเหรียญฉลาด มากๆนี่ค่ะควีนถือไม้นะคะ อัศวินนะคะราชาดาบนะคะ สี่ถ้วยและ มันจะมีจังหวะหนึ่งเนี่ยฉับไว ใช่ไหมพลังงานก็มา ตามมานะคะพลังงานในเดือนปลายเดือนเมษาต้องใช้คำพูดนี้ปลายเดือนเมษาหรือช่วงทิ้งท้ายหลังสงกรานต์เริ่มที่จะแบบทำความเข้าใจกับตัวเองมากยิ่งขึ้นแหละมันมีความเข้าอกเข้าใจมีความชัดเจนเนาะแม่หมอฟางเชื่อมั่นว่าแม่หมอฟางดึงดูดคนที่ชัดเจนกับตัวตนเองตัวตนของตนเอง เข้าใจตัวตนเข้าใจบุคลิกเข้าใจกฎของธรรมชาติในการดึงดูดกฎแห่งกรรมเนี่ยกฎแห่งการกระทำแล้วก็สิ่งที่ตัวเองใฝ่ฝันอยากจะเป็น และทำตามเสียงภายในของตัวเองและดึงดูดและวางใจเนี่ยคือพลังงานของเพื่อนๆเลยนะ ที่เข้ามารับชมรับฟังในวันนี้นะคะแล้วแน่นอนพลังงานของเพื่อนๆทุกๆเหตุการณ์เกิดขึ้นกับเพื่อนๆฉับไวดุจดังปาฏิหาริย์ฉับไวมากๆมันมีการเปลี่ยนแปลงเข้ามาแล้วในเดือนพฤษภาคมเนาะระดับพลังงานต้องบอกว่า high High vibration ระดับพลังงานสูงมาก สูงปี๊ด สูงลิ่วต้องบอกอย่างนี้เนาะ สูงลิ่ว มีแค่ช่วงใกล้สิ้นเดือนที่มันเหมือนแบบว่า มันเจอความท้าทายมานานเนาะ มันแน่นอนมันเริ่มหมด passion หมดอารมณ์อะไม่มีอารมณ์ทำนู่นทำนี่ เดี๋ยวค่อยๆคุยไปทีละเรื่อง แน่นอนว่ามันเกิดความรู้สึกว่าแน่นอนคุณมีความสัมพันธ์ที่ดีกับตัวคุณเองก่อน ตัวคุณเองจิตวิญญาณของคุณ คุณรู้สึกว่ามันมีการเชื่อมต่อภายในได้เสถียรมากยิ่งขึ้น ก็คือคุณสามารถรับรู้เสียงภายในของตัวเองอะว่าตัวเองต้องการอะไร ไปทิศทางไหน ทำสิ่งนี้หรือไม่สิ่งนี้อะไรเงี้ย คุณจะไม่ได้วอกแวก แม้แต่คุณจะไม่ได้ยินเสียง คุณจะรู้สึกว่าทุกๆอย่างมันผสมกลมกลืนกันเป็นหนึ่งเดียว คุณเลยไม่ได้สัมผัสได้เหมือนกับครั้งแรกๆเนาะ แรกๆอะสิ่งแรกๆอะเวลาที่เราเจอเรามักตื่นเต้นเสมอกับสัญชาตญาณที่คุณได้รับ ได้ยินเสียงเสียงใครอะอะไรอย่างเงี้ย ได้ยินได้เห็นได้สัมผัสขนลุกขนพองหรืออะไรเงี้ย แต่มันเนิ่นนานแล้วแม่หมอฟางกล้าพูดเลยว่าสำหรับเพื่อนๆอะสัมผัสเรื่องพวกเนี้ยมาจนรู้สึกว่ามันกลืนไปกับการใช้ชีวิต ขอให้คุณไม่ต้องเอ๊ะอะไร ให้คุณทำความเข้าใจละความสงสัยไปอย่างที่คุณได้กระทำมา เพราะทุกสิ่งทุกอย่างมันหลอมรวมให้คุณเป็นหนึ่งเดียว หนึ่งเดียวกันกับทุกๆสรรพสิ่ง ทั้งหยินและหยาง ทั้งความเข้าใจและไม่เข้าใจ ทำความชัดเจนกับตัวคุณเอง แล้วคุณก็เป็นคนที่บุคคลหนึ่งที่ออกมาเพื่อเป็นแสงสว่างแห่งดวงดาวนะคะ เชื่อว่าคุณได้ยินคำนี้มาเยอะ หลายคนหลายท่านในที่นี้เคยได้สัมผัสกับคำว่าภารกิจทางจิตวิญญาณ starseed lightworker ชาวแสง หรือผู้นำทางจิตวิญญาณ หลายๆคนหลายๆท่าน healer เนาะ ผู้บำบัดเยียวยารักษาอย่างเงี้ย คุณเข้าใจในตรงนี้แล้วแต่ละคนแต่ละท่านที่เข้ามารับชมรับฟังก็คือทำตามตรงนี้ ขอโทษนะคะ เสียงมันน่าจะดังมากๆ และคุณก็ทำตามในเสียงที่มันเกิดขึ้นภายในจิตใจของตัวคุณเอง แล้วคุณก็รู้สึกว่าชีวิตเดินทางมา success vibration ตรงเนี้ย แน่นอนคุณประสบผลสำเร็จทั้งภายในจิตใจการงานและก็การเงินแน่นอน เพราะไพ่ขึ้นมาก็คือมันมีในเรื่องของการที่คุณกลับมาเห็นคุณค่าในตัวเอง กลับมาสำนึกรู้คุณเนาะ กลับมาปฏิบัติมาฝึกปฏิบัติ กลับมาเซนโนแรงต้องบอกอย่างเงี้ย ช่วงต้นเดือนนะเซนโนแรงมาก ไม่รู้ว่าไปทำอะไรมา หรือปฏิบัติลงลึก ไม่เขาเรียกไงละเนื้อสัตว์ก็เป็นไปได้นะคะ อาจจะถ้าละได้ก็จะยิ่งดี เพราะระดับพลังงานมันจะค่อนข้างที่จะอยู่ในโลเนาะ คลื่นพลังงานต่ำประมาณนี้ ถ้าคุณทานพวกผักพวกผลไม้ หรืออาหารที่เกิดขึ้นธรรมชาติอะลงดินโดนแดดอย่างเงี้ย มันจะทำให้คุณได้ทานอาหารที่แบบว่าได้รับ vibration ของธรรมชาติ แล้วคุณก็เชื่อมต่อกับธรรมชาติได้โดยง่าย ประมาณนั้นเนาะ พูดให้เข้าใจง่ายๆนะคะ แล้วก็มันจะมีในเรื่องของการงานอาชีพเนาะ คุณจะจัดการมันมีในเรื่องของเกือบกลางเดือนท้ายเดือน มันจะมีสิ่งต่างๆเข้ามาเพื่อทำให้คุณได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้น บางทีก็มีมาในเรื่องของการงานอาชีพ จัดการลงทุนอะไรอย่างเงี้ย ปัญหาเดิมๆ ปัญหาเก่าๆ มันจะกลับเข้ามาทำให้คุณ ได้รับรู้ว่าคุณเก่งมากขนาดไหน ประมาณนี้มากกว่า มาทำให้คุณได้แบบว่าจัดการ คุณจะสามารถจัดการกับทุกสิ่งทุกอย่างอะได้โดยง่าย แต่ถ้าคุณสังเกตนะ ถ้าคุณรับรู้นะ คุณจะรู้เลยว่าบททดสอบนี้เข้ามาทำให้คุณเก่งขึ้น คุณจะจัดการสิ่งนี้ได้โดยง่าย เพราะมันเคยผ่านมาแล้ว ไม่ว่าคุณจะเจอ สภาวะจิต การงานจริงๆที่จัดการกับลูกน้องเล็กๆน้อยๆอะไรประมาณเนี้ย ในการทำงาน ในอาชีพ ในเอกสาร ในสัญญา ในอะไรอย่างเงี้ย คือคุณจะทำได้โดยง่าย หรือไม่อย่างนั้นก็ค่าใช้จ่ายมาช่วงท้ายเดือนประมาณเนี้ย มาทำให้คุณได้ต้องจัดการกับตรงนี้ แต่แน่นอนไม่มีอะไรที่จะต้องกังวลเลย เหมือนคุณรู้แล้วว่าเส้นทางที่คุณเดินมานั้นมันใช่ มันตรง มันคือเสียงเรียกร้องภายใน มันคือเส้นทางที่ทำให้คุณค้นพบกับความสุขในชีวิต มันผาสุกอะค่ะ เหมือน ไม่รู้คุณไปมูอะไรมาหรือเปล่านะ หรือคุณปฏิบัติอย่างไรมานะ แต่แท้ที่แน่นอนเลยนะ คุณเชื่อมั่น คุณศรัทธา คุณมีความเชื่อมั่นในจิตในใจ แล้วคุณศรัทธาภายในตน แล้วมันจะก่อให้เกิดความปิติสุข แล้วมันจะเอ่อล้นออกมาข้างนอก ประมาณว่า 90% เลยเนาะ 98% เลยก็ได้ ในผู้ที่เข้ามารับชมรับฟัง เป็นผู้ที่สวดมนต์ภาวนา ถือศีลและ แน่นอนอย่าลืมที่จะกรวดน้ำนะคะ กรวดน้ำไม่ว่าคุณจะอ่านไพ่เสร็จคุณก็กรวดน้ำก็ได้ หรือว่าคุณให้ทานอะไรเงี้ย เพราะในมิติเบื้องล่างเขาจะเข้าใจในการที่เราสื่อสารจากการที่เรากรวดน้ำนะคะ หรือไม่อย่างนั้นให้คุณพูดออกมาเลย เพราะว่าในโลกทิพย์เขาก็จะได้ยินเสียงของเรานั่นเองนะคะ หรือไม่อย่างนั้นก็เป็นการภาวนาจิตใจแล้วก็ส่งไปให้ครูครูบาอาจารย์เทวดาที่ปกปักรักษานะคะ พ่อปู่ที่ ดลบันดาลหรือว่าปกป้องกระแสพลังงานของเราอยู่ให้ท่านได้มีพละกำลังมากยิ่งขึ้น ให้ท่านได้มีความสุขเนาะแล้วก็ให้ท่านจัดการกับกระแสพลังงานบุญเราให้ส่งไปแล้วก็เสริมในเรื่องของพลังงานเนาะ ที่ปกปักรักษาแล้วหนุนดวงชะตาเราว่างั้นเถอะหนุนดวงชะตาเรานี่พูดในเรื่องของการที่จะต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ประมาณนั้นเนาะแล้วก็ คุณจะประสบผลสำเร็จคุณจะได้ทำภารกิจทางจิตวิญญาณถ้าพูดในเรื่องของภารกิจคุณจะได้ทำภารกิจทางจิตวิญญาณคุณจะได้เริ่มอย่างมั่นคงคุณเริ่มเรียนบางคนบางท่านมีการเรียนรู้เรื่องจิตวิญญาณเรื่องไพ่เรื่องหินเรื่องขันเรื่องเทคโนโลยีเนาะเรื่อง AI เรื่องคอร์สเรียนต่างๆอ่ะคุณจะมีในเรื่องของกลางเดือนไปแล้วเนาะมันจะมีในเรื่องของสิ่งนี้เพราะคุณรู้สึกว่ามันใช่สิ่งที่คุณได้ศึกษาได้เรียนรู้มาประมาณนี้แล้วมันก็จะได้หล่อหลอมให้คุณได้ก่อเกิดอาชีพ แล้วมันก็จะสร้างผลพลอยได้ก็คือเม็ดเงิน นะแล้วมันไม่ใช่อยู่แค่นั้นเนาะเดี๋ยวคุณจะได้ต่อยอดเนาะได้ต่อยอดต่อไปแต่เอาคร่าวๆในเดือนพฤษภาคมมันจะมีการเติบโตการขยับขยายการต่อยอดความสำเร็จความ success การเรียนรู้สิ่งใหม่ๆเนาะถ้าคุณไม่ได้ไปลงคอร์สต่างๆมันก็จะอาจเป็นว่าคุณไปเจอครูครูบาอาจารย์ ที่เขาทำมาให้คุณได้พัฒนาองค์ความรู้ของคุณ ต่อเนื่องก้าวหน้ามากยิ่งขึ้นแล้วมันทำให้คุณได้ชัดเจนกับ สัญชาตญาณกับภาพในเป้าหมายในปลายอุโมงค์ของคุณมากยิ่งขึ้นเนี่ยเขาจะเข้ามาจะมีบุคคลเนาะแต่จะเป็นครูครูบาอาจารย์นะคะที่เข้ามาประมาณนั้นเนาะแม่หมอพูดในเรื่องของจิตวิญญาณนะคะจะไม่ได้พูดในกาย ในความเป็นอยู่ ในคู่รัก ประมาณนี้แม่หมอฟางอยากให้คุณมั่นคงได้ด้วยสภาวะจิตใจของคุณก่อนจิตใจของคุณจิตวิญญาณของคุณเกิดความมั่นคงมันจะก่อให้เกิด สภาวะความมั่นคงในชีวิตด้วย เพราะภายในของคุณมั่นคงคุณเต็มร้อยในชีวิตของคุณเกิดความมั่นคงความเต็มร้อยคุณก็จะดึงดูดคนที่มีสภาวะความมั่นคงคู่บุญคู่บารมีคู่วาสนาของคุณเข้ามาในชีวิตคุณจะไม่ได้ดึงดูดความขัดแย้งความกลัวความวิตกกังวลเข้ามาเพราะว่า vibration ของคุณสูงมาก นะคะทุกสิ่งทุกอย่างจะเข้ามาหาคุณอย่างต่อเนื่องเนี่ยเห็นไหมมาจากการที่คุณอะ มั่งคั่งเหลือเฟือคุณเป็นเศรษฐีผู้ใจบุญที่ <laughs> เข้ามาดูคลิปก่อนหน้านี้ด้วยใช่ไหม เพราะว่ามันเป็นพลังงานของผู้ที่ยิ่งให้ยิ่งได้รับอะ แผ่บุญแผ่กุศลมากๆเลย นะคะสำหรับผู้ที่เข้ามารับชมรับฟังแล้วพอในช่วงจะท้ายเดือนเนาะอันนี้แม่หมอฟางพูดถึงพลังงานทั้งนั้นเลยนะ แล้วก็ในช่วงของท้ายเดือนมันจะมีบางช่วงบางสภาวะที่เรารู้สึกหมด passion หมดตรงเนี้ย ในช่วงสภาวะนั้นอะคุณจะไม่ได้รับฟังอะไรเลย สัญญาณคุณจะไม่ได้ คราวนี้คุณก็ยิ่งหงุดหงิด คุณก็ยิ่งเบื่อ เพราะคุณรู้สึกว่าคุณไม่ได้รับการเติมเต็มสิ่งใดสิ่งหนึ่งเลย ก็พาตัวเองไป grounding ไปอยู่กับธรรมชาติ ดื่มน้ำเยอะๆ ไปอยู่กับลำธารหินอย่างนี้ได้ ทานน้ำแร่ก็ได้ แล้วก็แช่เท้าในน้ำเกลืออย่างนี้ก็ได้ ประมาณนี้ หรือแผ่เมตตาเยอะๆ ในช่วงนี้นะคะ ประมาณนั้นเนาะ มันจะช่วย หลายๆคนหลายๆท่าน เอาที่ถูกจริตกับเพื่อนๆนะ ยังไงก็ได้ เอาที่ถูกจริตกับตัวเองอะ ประมาณนั้น แล้วก็ ท้ายที่สุดเลยอะ ไพ่ขึ้นมาเลยก็คือ ทั้ง ควีนถ้วย ก็คือความเป็นแม่เนาะ ความเป็นแม่ ความเป็นผู้ให้ ความเป็นผู้ให้และเป็นผู้รับ ประมาณนี้นะคะ จงเป็นคนผู้ใจดี มีเมตตาอย่าง เขาเรียกอะไร อย่างฉลาดอะ ไม่ให้ใครมาเอาเปรียบและไม่เอาเปรียบใคร ไม่ให้ใครมาฉวยโอกาสจากความใจดีของตัวเอง มีทั้งหยินและหยางภายในตัว จงเป็นผู้ที่มีความ เฉลียวฉลาด ไม่เอาเปรียบใคร และไม่ให้ใครมาเปรียบ และคุณจะอยู่ได้ โดยอยู่บนความเป็นกลาง โดยเส้นชัยนั้นน่ะ มันจะมาหาคุณ มันจะบรรจบกับคุณเลย คุณจะยืนอยู่บนเส้นชัย บนบัลลังก์ของตัวคุณเอง แน่นอน คุณหลีกเลี่ยงไม่ได้แน่นอนกับคนที่จะเข้ามาเอาเปรียบคุณ เนาะ ประมาณนี้นะคะ หรือมีคนมายืมเงินในช่วงสิ้นเดือนก็เป็นไปได้เหมือนกันนะ ประมาณนี้ ขึ้นอยู่ที่คุณแล้ว ขึ้นอยู่ที่คุณแล้ว ถ้ามันไม่ได้เหนือบ่ากว่าแรงแล้วเขาเคยช่วยเหลือคุณไว้อะ จะลองก็ได้นะ จะลองช่วยก็ได้นะ เพราะมันเป็นความใจบุญของคุณ แต่คุณต้องถามตัวคุณเองนะ ถ้าคุณไม่มีทรัพย์ก้อนนี้มันจะเดือดร้อนคุณไหม ถ้าเขาไม่คืนคุณ คุณจะโกรธเคืองแล้วก็เดือดร้อนไหม เพราะมันจะต่อให้เกิดกรรม กรรม กรรม กรรมต่อเนื่อง กรรม เนาะ ต่อไปนะคะ ประมาณนี้เนาะ มันมาท้าทายจิตใจของคุณนั่นแหละ เพราะว่า vibration คุณตกไง ถ้าไม่อยากเจอเอารัดเอาเปรียบก็อยู่ใน vibration สูงเข้าไว้ แล้วความรู้แจ้งเห็นจริงมันจะบังเกิดขึ้นกับคุณนะคะ ประมาณนั้นเนาะ ไม่รู้ว่าเสียงแทรกมันจะมีเข้ามาหรือเปล่านะคะ แต่ตอนนี้ก็เบาลงแหละ อ้าว ขอไพ่ยานาโลกนะคะ เป็นสารจากครูครูบาอาจารย์เนาะ ให้กับพี่ๆเพื่อนๆที่เข้ามารับชมรับฟัง คลิปในวันนี้นะคะ ไพ่ที่ตกคืออะไรรู้ไหม สำหรับ Lightworker Oracle นะคะ อยากจะพูดอะไรอ่ะ เดี๋ยวเราค่อยว่ากัน เดี๋ยวขอนะคะ ขอครูครูบาอาจารย์ให้คำแนะนำกับพี่ๆเพื่อนๆที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปของแม่หมอฟางนะคะ ในการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้น ในเดือนพฤษภาคมนี้นะคะ คุณผ่านไปได้อยู่แล้ว มีแค่ช่วงใกล้สิ้นเดือน เขาเรียกว่าไงประคองพลังงานของตัวเอง แล้วก็ทำดี พูดดีทำดีคิดดี สิ่งดีๆมันก็จะเข้ามาในชีวิตของคุณอยู่แล้วนะคะ กฎแห่งกรรมยุติธรรมเสมอนะคะ กฎแห่งกรรม กรรมคืออะไร กรรมคือการกระทำ กระทำดี ก็พูดดีเนาะ การกระทำด้วยวาจา ด้วยใจ ด้วยจิตวิญญาณ นะคะ แม่หมอฟางไม่ได้พูดให้คุณตรงฉิงนะ แม่หมอฟางไม่ได้พูดให้คุณ จะต้อง เขาเรียกไงอะถือดีเหรอยึดอะไรเงี้ยแต่ให้คุณเชื่อมั่น ในสิ่งที่คุณกระทำคุณเข้าใจในสิ่งที่แม่หมอฟางพูดออกไป นะคะ เพราะว่ามันไม่มีถูกไม่มีผิดอยู่แล้วไม่มีใครมาเชื่อแบบเราแล้วเราก็ไม่ได้เชื่อแบบใคร แล้วจงเข้าใจทุกๆคนมีความแตกต่าง นะคะตรงนี้เป็นพลังงานที่เราจะต้องเข้าใจในตัวเรานะคะมันแวบเข้ามา มันแวบเข้ามาเนาะไม่ใช่ว่าคุณปฏิบัติแล้วคุณไปบังคับให้ครอบครัวหรือคนรักของคุณปฏิบัติไม่ ทุกคนเขาจะทำ ต่อเมื่อเขาเข้าใจและเขารับรู้ได้ด้วยตัวเขาเองไม่มีใครสามารถสั่งการใครได้ นะคะไม่อย่างนั้นคุณจะเจอแรงต้านทันทีนะคะ ประคองพลังงานของตัวเองไปเลยเนาะ ครูครูบาอาจารย์อยากจะแนะนำอะไรเพิ่มเติมให้กับเพื่อนๆพี่ๆที่เข้ามารับชมคลิปนี้ค่ะ เหนือความคาดหมายนะคะ ในสิ่งที่ตัวเองคิด แก้ไขให้ตรงจุด ทางที่ดี คนดีผีคุ้มเสน่ห์ผีเหนียวนะคะ ชีวิต คุณจะเข้าใจชีวิตมากยิ่งขึ้นนี่คือสิ่งที่ครูบาอาจารย์ท่านบอกนะคะ คุณจะเข้าใจความเป็นไปในชีวิตมากยิ่งขึ้นไม่ว่าจะ ช่วงเวลาไหนก็ตามที่คุณมารับฟังคลิปนี้เนาะ แต่มันจะเป็นการที่คุณเข้าใจทุกๆสรรพสิ่งอะการเวียนว่ายตายเกิดการเกิดแก่เจ็บตายการใช้ชีวิตและการมีความสุขกับช่วงเวลา ทุกๆช่วงเวลาในชีวิตแล้วคุณรู้ใจอะรู้ใจรู้กายตนรู้ว่าชีวิตของคุณกระทำสิ่งนี้คุณจะได้รับผลสิ่งนี้คุณคิดสิ่งนี้คุณจะได้รับสิ่งนี้อย่างเงี้ยอย่างที่แม่หมอฟางพูดไปเมื่อกี้ ทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของคุณนะมันเป็นเรื่องเหนือความคาดหมายอยู่แล้ว ในตลอดชีวิตในเส้นทางของคุณที่คุณได้เจอมา อย่างเรื่องที่คุณพลังงานของคุณ คุณอยู่ vibration สูงๆ คุณก็จะดึงดูดแต่สิ่งดีงามเข้ามาในชีวิตอยู่ตลอด แล้วถ้าเกิดคุณมีความคิด ต่างๆ จิตวิญญาณของคุณก็จะรู้สึกว่ามันไม่ใช่ มันก็จะรู้สึกอึดอัดทันที แล้วจงรู้ให้เท่าทันสภาวะความคิดของเรา จิตวิญญาณของเรา เราเริ่มคิดแหละ เราเริ่มมีจิตละ ที่แบบคิดอยากให้เขาเปลี่ยน คิดอยากให้เขาทำในสิ่งที่เราเชื่อแล้วไปปลูกฝังความเชื่อให้กับเขาอะ คุณจะรู้สึกได้เลยว่า มันอึดอัด มันอึดอัด ประมาณนี้ ขอให้คุณเชื่อไว้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณได้กระทำ เมื่อคุณกระทำดี คุณจะได้รับการช่วยเหลือเกื้อกูล ไม่ว่าคุณจะไปอยู่ในจุดที่พลังงานมันมืดอึมครึม อยู่ใกล้คน toxic หรืออะไรก็ตาม แต่คุณจะรู้สึกเบา ในขณะที่ทุกคนหนัก แต่คุณจะรู้สึกเบา เพราะนั่นเป็นเพราะว่ากุศลผลบุญที่คุณได้สร้าง เป็นเพราะพลังงานที่คุณได้กระทำ ได้เชื่อมั่น คุณจะได้รับการคุ้มครองจากตรงนั้น แต่อย่าประมาทพลาดพลั้ง อย่าไปคิดไม่ซื่อนะคะ ประมาณนี้ เพราะว่าทุกช่วงเวลาทุกช่วงจังหวะ คุณจะต้องประคองชีวิตของคุณ ให้เสมอ ให้มีความสุขประมาณนี้ แล้วรู้จักจับจ่ายใช้สอย รู้จักให้ รู้จักได้นะคะ ไม่ใช่ทำบุญเกินตัว หรือในหมอฟางพูดอย่างนี้แล้วคุณก็ร่วมบริจาคจนทำให้ตัวเองติดขัดขัดสนอย่างเงี้ย ไม่ใช่นะ เราจะต้องมารู้จักวิธีการในการประคองในการจับจ่ายในการเข้าใจอย่างเงี้ย เราไม่ได้มีเยอะ เราก็สวดมนต์ภาวนาแผ่เมตตา คิดดีก่อน ดึงดูดสิ่งดีๆ ขอบคุณในสิ่งที่ตัวเองมี สิ่งที่ตัวเองได้ สิ่งที่ตัวเองได้ใช้ และขอบคุณล่วงหน้ากับสิ่งที่มันกำลังจะเกิด รู้สึกให้ได้ และคุณจะได้สัมผัสกับสิ่งนั้น นะคะ ตอนนี้เสียงรบกวนค่อนข้างที่จะเยอะนิดนึงนะคะ ในตอนที่ทำ ก็คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้เนาะ แล้วก็ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆอย่างมากนะคะ ที่ฟังมาถึงตรงนี้นะ แล้วก็ขอให้เป็นเดือนแห่งความสุข เช่นกัน พฤษภาฟ้าใหม่นะคะ พฤษภามีแต่เรื่องดีๆนะคะ ที่จะเข้ามา มีเรื่องหลายๆเรื่องที่ได้รับการแก้ไขอย่างตรงจุด แล้วก็มีเรื่องที่จะให้คำแนะนำ แล้วระหว่างทางเดี๋ยวเรามาคุยกัน ชม random ไปด้วยกัน ประมาณนั้นเนาะ ประมาณนี้ แล้วก็คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ ถ้ามีประโยชน์อย่างไรฝากคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กับแม่หมอฟางด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ